กิจกรรมดีๆนะครับเพื่อนๆที่รัก ตอนนี้อาจารย์มาอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยนะครับ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งเป็นที่จัดงานในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับก็จะมี พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยนะครับร่วมด้วยกับบริษัทนกไทยจำกัด นะครับก็จะมี พิธีแจกถุงปันสุข แจกถุงปั้นสุขให้ประชาชนในพื้นที่แบ่งปันปั้นสุขนะครับ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมในวันที่1นะครับ เราจะเริ่มงานตั้งแต่วัน8 โมงจนถึง 14:30 นะครับ โดย ความปรารภความดำริของท่านประธานก็ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสถานการณ์น้ำท่วมและโควิด นะครับเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะครับณสถานที่ตรงนี้อาจารย์ก็จะอยู่ตรงถนน304นะครับ ที่บางบัวทองที่จะไปกาญจนบุรีนะครับ ไปกำแพงแสน ต้องเส้นนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตาม ก็ อยากจะประกาศข่าวนะครับด้วยความที่ ความตั้งใจของท่านประธานนะครับก็จะเพื่อช่วยเหลือเพื่อแบ่งปันแบ่งเบาภาระของสังคมร่วมกัน ในการที่จะช่วยเหลือในการที่จะให้ความร่วมมือกับในการแบ่งถุงปันสุข นะครับ ก็ ในวันที่1พฤศจิกายน 2564 นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านประธานอานนท์ เราก็อยากจะให้ ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับในเนื้อเรื่องต่างๆนะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะต้องเริ่มงาน ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับในพื้นที่ใกล้เคียง ก็ ให้มาร่วมกันพรุ่งนี้นะครับประกาศข่าวได้นะครับในพื้นที่ของอำเภอบางเลน นะครับเพื่อที่จะมา ในงานเราก็จะมีพิธีเสริมธาตุเสริมขันหลายเรื่องนะครับที่เราจะต้องติดตามและประมวลผลในเรื่องต่างๆนะครับ อยากจะให้ทุกคนได้มา ให้ ความสุขในเรื่องต่างๆกันนะครับ ก็ให้ มาในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราจะมีโรงทาน นะครับเราจะมีอาหารแล้วก็ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับให้แจกฟรี และในการนี้ก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับเข้ามาโซนหนึ่งนี้ก็จะมีการ ลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการพิธีจัดการอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับเพราะว่าในส่วนต่างๆนี้มัน ก็จะ มีพิธีการดำเนินงานหลายๆเรื่องนะครับ นี่ครับถุงปันสุข ถุงปันสุขต่างๆที่ มีอยู่นะครับก็600ชุด นะครับเป็นของ พิพิธภัณฑ์300นะครับแล้วก็เป็นของทางบริษัทนกไทยอีก300พรุ่งนี้ก็จะเป็น600ชุดนะครับก็ เรียนเชิญ นะครับเพื่อนๆมาทำพิธีมาเข้าร่วมพิธีบายศรีสู่ขวัญในตอนเช้านะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ที่สำคัญก็คือพิธีบายศรีสู่ขวัญของวันพรุ่งนี้นะครับก็ จะมีหลายๆเรื่องในหลายเนื้อหา ที่เราจะต้องมาเสริมพิธี นะครับเสริมบุญบารมีร่วมกันนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญ นี่นะครับก็ถุง ก็มีการจัดแจงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซน2นี่ก็จะเป็นโซนของพระพิฆเนศในปางต่างๆนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ นะครับพิธีก็จะจัดที่นี่ นะครับพิธีการเสริมธาตุเสริมขันธ์เสริมพลังบารมีเสริม มงคลจักรวาลก็จะจัดกันที่นี่เพื่อที่จะทำพิธี บายศรีสู่ขวัญให้กับท่านประธานนะครับ ก็จะเอาสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ ทำพิธีเสริมธาตุเสริมขันธ์นะครับ และที่สำคัญก็คือ การแจกถุงยังชีพ การแจกถุงแบ่งปันปั้นสุข ให้ส่วนต่างๆนะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่ เที่ยงเป็นต้นไปหลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์นะครับ มีพิธีทางสงฆ์แล้วก็มีพิธีทางสงฆ์พิธีทาง พราหมณ์นะครับ เราก็ในวันนั้นเราก็จะทำให้มันถูกต้อง ด้วยมีพระคุณเจ้านะครับเป็นภิกษุผู้ เราให้ความสักการะบูชาเคารพนับถือ ท่านก็จะได้มาเป็นพิธีทางสงฆ์ให้เราด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ สถานที่ก็ ในโซนต่างๆก็พร้อมแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ ใน เวลาอันใกล้นี้นะครับตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนเป็นต้นไปเราก็จะมีพิธี เปิดอย่างเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับต้อนรับผู้ที่สนใจมาเข้าร่วมพิธีมา ชม ส่วนต่างๆของพิพิธภัณฑ์เทพศรียันตราเทวาลัยสถานที่แห่งนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ ปู่แม่ย่านะครับแล้วก็ปู่องค์พ่อปู่ ศรีสุโธนะครับแล้วก็ แม่ย่าศรีปทุมมาแล้วก็ในส่วนของบริวารสายฌานบารมีของพญานาคทุกๆสายฌานนะครับ ก็เห็นโดยความเนื้อหาสาระก็คงจะน่าจะ พร้อมในอันที่จะจัดงานในวันพรุ่งนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านได้มา หาโอกาสมาครับเพื่อความเสริมเป็นสิริมงคลแก่ตนเองในวันหยุดของท่าน เราจะเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่1นะครับวันที่1พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป นะครับเราก็จะ อยู่ในโซนต่างๆนะครับเราก็จะมี โซนต่างๆด้านหลังก็จะเป็นโซนของการ อบสมุนไพรนะครับเพื่อเป็นการดูแลตัวเอง นะครับนั่นเป็นโซนที่1นะครับสถานที่โอโถงที่จอดรถจอดเรือสะดวกสบายนะครับ เรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ที่สนใจนะครับได้มากราบสักการะขอพร พระพิฆเนศปางที่33นะครับซึ่งเป็นองค์ ประธานอยู่ข้างนอกนะครับ ก็อยากจะให้ได้รับ ความเป็นสิริมงคลร่วมกันนะครับ มีโอกาสแวะมาครับเพื่อนๆวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ